World of Frozen กับบรรยากาศอาณาจักรเอเรนเดล เราจะได้เข้าไปในหมู่บ้านเอเรนเดล ที่ได้แรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรม และวัฒนธรรมจากประเทศนอร์เวย์โดยเฉพาะในยุคศตวรรษที่ สิบเก้า มีทะเลสาบอยู่ใจกลาง เราจะได้เห็นปราสาทเอเรนเดล และวังน้ำแข็งตั้งอยู่บนภูเขา เป็นฉากอยู่ด้านหลัง ในวันที่ไปมีนักมายากลแห่งพระราชสำนักเอเรนเดล ออกมาแสดงมายากลให้กับผู้มาเยือน มี Wandering Oaken Sliding Sleigh ที่จะพาเราเลื่อนบนหิมะ ผจญภัยผ่านวิวทิวทัศน์ของเอเรนเดล Frozen Ever After พอเข้ามาก็จะได้เจอโอลาฟกับสเวนที่กำลังคุยอะไรกันอยู่ไม่รู้ มีผู้เฒ่าโทรลที่กำลังเล่าเรื่องราวของเอลซ่าและอันนา ให้เหล่าเด็กๆฟัง ก่อนที่เราจะได้ไต่ระดับขึ้นไปที่ปราสาทน้ำแข็ง และได้เข้าไปชมความงามภายใน คริสตอฟและอันนา ก็ได้มาเล่นดนตรีขับกล่อมเพลงให้ได้ฟัง และพอเปิดประตูอีกชั้นเข้าไป เอลซ่าก็ต้อนรับเราด้วยการร้องเพลงอยู่ตรงนั้น จะบอกว่าหุ่นตัวละครเคลื่อนไหวได้สมจริงมาก และเรือก็ได้พุ่งทะยานถอยหลังกลับออกมาเจอแสงออโรรา ออกมาเจอตุ๊กตาหิมะและมาร์ชเมลโล่ ก่อนปิดจบด้วยบรรยากาศของอาณาจักรเอเรนเดล สุดท้ายทั้ง สาม คนก็ได้มาร้องเพลงส่งเรากลับออกมา ฟินสุดๆเลย Playhouse in the Woods ที่ทำให้ได้ใกล้ชิดกับเอลซ่า อันนา โอลาฟ ที่จะพาเราไปผจญภัยในป่าด้วยกัน เราแวะมากินกลางวันที่ Golden Crocus Inn นี่บรรยากาศภายใน อันนี้ที่เราสั่งกันมานะ แล้วก็มีร้านของหวานเครื่องดื่ม ชื่อ Northern Delight เมนูเด่นก็จะเป็น สอง อันนี้เลย และก่อนกลับออกไปก็อย่าลืมมาเช็คอิน กับน้ำพุแห่งมิตรภาพตรงนี้ด้วยนะ